นี่คือกุ้งอีสานนะครับบรรฐานกุ้งอีสานมัดเด็ดอีกหนึ่งบังนะครับ ของดีจากศรีสะเกษครับ
คิดว่าบัดนี้
กุ้งอีสาน กำลังแต่งตัวนะครับกำลังตกแต่ง
บังโดนโดนบังโดนโดนครับยังไม่โผล่ยังไม่โผล่
เลี้ยงกำลังเอาต่อเขาสอดไส้นะครับ กุ้งอีสาน
150ผ่านไปครับ ได้แล้วไปอื้อไข่หนึ่ง เพราะไม่แหนม
กุ้งอีสานนะครับบนฐานนะครับรอความพร้อม
นะเอาทางกลุ่มอีสานเอาอึ่งไข่มาไอ้แหนมเลยเด้อ
10 65
30 65ครับกุ้งอีสาน
ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต
เด็ด
ขึ้นสูงสูง ลงใกล้ๆได้หลายๆ ทุกจุดทุกมองเสร็จสับเรียบร้อยขอให้ทีมงานกุ้งอีสานบังแรกกับสายอึ่งไข่จงโชคดี
3 2 1ไป
โอ้ย ตึมเลย
ตึงตึงแล้ว
เสียหายรุนแรงเลยนะครับ
ก็เป็นไฟออกจากฐานโบหมุนนะครับ โบหมุน นะ
น่าเสียดายนะครับ
พลาดแล้วลูกเอ้ยอ่อน
มัดง่ายมัดหนักมัดเรียก
ปวนเข่าหลังมีดได้สบายมาก
ฮือเลยนะครับ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวหนักเลย สู้เต็มที่นะครับบ่ไหวนะครับ ออนแอร์นะครับฟังเสียงออนแอร์ฮือไปเรื่อยนะ แค่นะครับ รอเวลาจริง
กำลังได้130
กำลังได้130เขาจึงแจ้ง
กลับเป็นรองเยอะ
ครับผม
เขาจึงแจ้งนะครับนี่
ต่อมาด้านซ้ายของขาวสีเข้มๆนะครับ ของขาวเข้มแก้งละมันเบียดด้านท้ายนะครับ เอาใจซอยครับกับบางต่อไปครับ เอาใจซอยเด้อสำหรับทีมงานที่พลาดเรื่องนี้นะครับ เปิดเทอมใหม่นะครับ
ใกล้แล้วนะครับ
ไปแล้วครับ
ไฟ
เวลาครับ 215 วินาที
215 นะครับ กุ้งอีสาน